สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียว ผมก็ผมคือเก่านะครับผมครับสองอีสานวิเคราะห์บอลนะครับมื้อนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลโลกครับผมของวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม มื้อนี้ก็มีเตะทั้งเบิดสี่คู่นะครับผมก็เอามาฝากทั้งสี่คู่เหมือนเดิมนะครับผมพอได้เป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับผม คู่แรกเป็นทางของเนเธอร์แลนด์ครับผมพบกับเจ้าบ้านกาตาร์นะครับผมคู่ที่สองครับเอกวาดอร์ครับพบกับเซเนกัลนะครับผมคู่ที่สามครับเป็นทางของเวลส์ครับพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับผม คู่ที่สี่ครับเป็นทางของอิหร่านครับผมพบกับสหรัฐอเมริกาครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปฟังผมวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปสี่คู่ของหมู่บ้านเนี่ยที่ผมให้ไปนะครับให้ฟัง หมู่บ้านครับผมให้เล่นสูงไปทางคู่ของแคเมรูนกับเซอร์เบียนะครับอันนี้ก็กินเต็มนะครับพี่น้องส่วนคู่ที่สองครับเกาหลีใต้กับกาหน้าเนี่ยผมให้เล่นกาหน้าไปนะครับพี่น้อง ส่วนคู่ที่สามครับผมผมให้เล่น ไปทางของบราซิลนะครับอันนี้ก็ยกไปนะครับผมว่าต่อหนึ่งลูกนะครับบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมอันนี้ก็ยกไปคู่นี้กันบ่เสียหายครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับโปรตุเกสนี่ครับอุรุกวัยครับผมให้ไปทางโปรตุเกสนะครับพี่น้องอันนี้ก็กินเต็มไปครับผู้ใดติดตามผมก็ มีกำไรไปนะครับมื้อนี้ ส่วนมื้อนี้ครับท้ายคลิปเราสิมีกิจกรรมให้ทายผลนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวฟังอย่างไรฟังว่าผมจะให้ทายผลคู่ใดนะครับผมมื้อนี้เนาะกดติดตามกดแชร์ไว้นะครับพี่น้องผมเอาละครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมคู่แรกเป็นทางของ เนเธอร์แลนด์ครับผมหรือว่าฮอลแลนด์อัศวินสีส้มนะครับผม พบกับเจ้าบ้านกาตาร์นะครับผมเจ้าภาพกาตาร์นะครับตอนนี้ครับเนเธอร์แลนด์มีอยู่สี่แต้มครับมีโอกาสเข้ารอบสูงขึ้นกันครับผมส่วนกาตาร์นี่ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับผมเตรียมตัวนอนเบิ่งรอบต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นตัวแจกแต้มซะเหลือเกินครับผมพ่อผู้ใดผู้นั้นก็ เอาชนะเขาเจ้าไปได้ครับแพ้ตลอดนะครับเสียไปถึงหาประตูนะครับผมยิ่งได้แค่ประตูเดียวนะครับสำหรับเจ้าภาพฟุตบอลโลกปีสองพันสิบปีสองพันยี่สิบสองปีนี้นะครับผมกาตาร์นะครับผม เนเธอร์แลนด์ครับนัดก่อนสองนัดก่อนนี่ ไปชนะทางของเซเนกัลมา สองศูนย์ ครับแล้วก็ นัดที่แล้วครับนัดล่าสุดนี่ไปเสมอกับทางเอกวาดอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับพี่น้อง ส่วนทางของเจ้าภาพครับกาตาร์นี่ นัดก่อนไปแพ้เซเนกัลมา สามหนึ่ง นะครับพี่น้องนัดนัดแรกนี่นัดเปิดสนามนี่แหละแพ้ให้เอกวาดอร์ สองศูนย์ นะครับผม ส่วนตัวหลักของทาง เนเธอร์แลนด์ครับก็จะเป็นสุดหลักอยู่พวกฟันไดครับผมมาเชงเดลีครับเดลิดบินพวก เอ่อแฟรงกี้เดยองครับผม มาวิคลาเซนยูเบิร์ดครับผมตัวแท้ยูเบิร์ดครับพวกเอ่อกักโปครับตัวนี้ตัวจีนนะครับเล็กหน่อยนี่แล้วก็เบิร์กไว้นะครับผมอันนี้ยูโคเบิร์ด ส่วนทางของกาตาร์ครับทีมชาติกาตาร์นี่กามาในแผนเดิมของพวกเขานะครับผู้เล่นนักหลักกับผมมีผู้ใดเจ็บนะครับผมพวก คาริมบูดิยาบครับผมมีฟิลโตเก่งนะครับผมอันนี้โอนสัญชาติมานะครับบ่ว่าจะเป็นห้าเต็มครับ โฮฮับอาเมนครับผมอัฟสลามอาฟิบอัลโมอาลีโอเคพวกนี้อยู่ครบเบิร์นะครับผมพร้อมที่จะแจกแต้มให้คู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อนะครับผมสำหรับเจ้าภาพกาตาร์ ส่วนทางของราคาครับมือนี้เปิดราคามาก ถือว่าแพงอยู่นะครับสำหรับฟุตบอลโลกสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ เปิดมาครับราคานี้ครับทางของเนเธอร์แลนด์กินราคาไปได้สองเทือครับผมเสียราคาไปได้ สองเทือกันครับเพราะว่าเคยต่อราคานี้เคยต่อแพงขนาดนี้มาสี่เทือนะครับผมส่วนเจ้าภาพยังไม่เคยเหรียญราคานี้เลยครับพี่น้องยังไม่เคยต่อรายปนี้นะครับ ส่วนสูงตามครับมื้อนี้เปิดมาถึงสามลูกนะครับพี่น้อง ทางเปิดมาสามลูกครับสถิติของทางฮอลแลนด์ครับผม กินราคาสูงในสามเกมครับกินราคาต่ำไปเกมนึงแล้วก็ยกไปเกมนึงนะครับพี่น้อง ส่วนทางของกาตาร์ครับผมราคาสามลูกนี้ส่วนมากสิจบไปทางต่ำไปเลยครับสามเกมนะครับพี่น้อง ทัศนะของผมครับสำหรับคู่เจ้าภาพกาตาร์กับเนเธอร์แลนด์นะครับ ผมยังมองว่าเจ้าภาพกาตาร์ก็ยังสิเอาแต้มให้เนเธอร์แลนด์แบบฟรีๆนะครับผมแบบง่ายๆเลยล่ะ เนเธอร์แลนด์มือนี้มาบ่ต่ำกว่าสามเม็ดนะครับผมว่าครับพี่น้อง ให้ต่อไปที่เนเธอร์แลนด์ครับหรือผู้ใดมักสูงมักต่ำครับ เล่นไปที่สูงนะครับพี่น้องสูงสามลูกสูงแน่นอนครับพี่น้องคู่นี้หมานแน่นอนครับกาตาร์ผมมียังไปสู่นะครับมือนี้คู่ที่สองนะครับพี่น้องคู่ที่สองเป็นทางของกลุ่ม เอ กันครับกลุ่มเดียวครับเนเธอร์แลนด์กาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลนะครับผมกลุ่มนี้ก็ คะแนนสูสีกันนะครับผม คู่นี้จะเป็นเอกวาดอร์พบกับเซเนกัลนะครับผม เอกวาดอร์มีอยู่สี่แต้มนะครับผมเซเนกัลมีอยู่สามแต้มนะครับผมทุกคนชนะได้ในกลุ่มนี้ทุกทุกทีมทุกทีมชาติเนี่ยชนะได้หนึ่งครั้งครับเมื่อผู้ใดเจอกาตาร์ ทีมนั้นจะได้รับชัยชนะนะครับผมจะได้สามแต้มแบบฟรีๆนะครับผม ทางของเอกวาดอร์ครับผมนัดเปิดสนามชนะเจ้าภาพกาตาร์ได้ สองศูนย์ นะครับผมนัดก่อนนี่ไปถือของแข็งอย่างเนเธอร์แลนด์ครับก็เอาเสมอไปได้ครับผม ส่วนทางของเซเนกัลครับผมนัดก่อนกับชนะเจ้าภาพมาได้ สามหนึ่ง ครับพี่น้องแล้วก็นัดแรกนี่ไปแพ้ให้เนเธอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับผม ส่วนสองทีมนะครับเคยฟาดกันมาแล้วเทียนึงครับผม เป็นทางของเซเนกัลครับที่เอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับพี่น้องตั้งแต่ปี สองพันสอง พุ่นเลยนะครับพี่น้องส่วนทางของไล่ซื้อครับก็จะเป็นสุดหลักเลยครับของทางเอกวาดอร์ครับก็จะมีพวกเอสตูปินยานะครับพวกตัวหลักๆนะครับผม เซไซโดนะครับผมแล้วก็กูเอโซครับผมแล้วก็พวกของเอเนอร์วาเลนเซียครับตัวนี้ตัวจีนเลยยิ่งเกือบยิ่งทุกเกมได้กันเลยครับว่าหมอนี่นะยิ่งทุกเกมนะครับ ตัวหลักอยู่ครบเบิดครับผมมีผู้ใดเจ็บนะครับผมพวกเอสตาดามันนี่ก็อยู่เบิดครับ ทางของ เอ่อเซเนกัลครับผมก็จะเป็นชุดเดิมนะครับพวก เอ่อเมนดี้ครับผมคูลีเบอร์รี่ แล้วก็ เอ่อคูยาเต้ครับผม อิสมาลาซ่ามูนี่อยู่ครบเบิดครับตัวลูกะยังบ่มี ซันดิโอมาเน่ครับการบ่มีมาเน่นี่ เสียหายอะไรครับสำหรับทางของเซเนกัลนะครับผม ส่วนราคาครับมื้อนี้เปิดมาให้เสมอกันนะครับพี่น้อง ในสถิติหานัดหลังสุดนี่ราคาเสมอนี่ครับทางของเอกวาดอร์ครับกินราคาไปได้สองเกมครับผม เสียราคาไปเกมนึงแล้วก็ยกไปสองเกมนะครับพี่น้องส่วนทางของเซเนกัลครับผม บ่ได้กินราคาเลยครับผมเสียราคาไปสองแล้วก็ยกไปสามเกมนะครับพี่น้อง สูงต่ำครับมื้อนี้สูงต่ำเปิดมาที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมพี่น้อง ทางของเอกวาดอร์ครับกินสกอร์ต่ำทั้งหาเกมนะครับผมสำหรับราคานี้นะครับสำหรับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับส่วนทางของเซเนกัลครับกินราคาสูงไปได้สองเกมแล้วก็กินราคาตามไปได้สามเกมนะครับพี่น้อง ทัศนะของผมครับสำหรับคู่เอกวาดอร์ครับเซเนกัลนะครับถือว่าบอลสูสีบอบอลกับสูสีครับแต่ว่าทางเอกวาดอร์นี่ เบิ่งจากการเล่นมาสองนัดนะครับระบบเขาเจ้าดีเลยครับระบบดีขึ้นหลายครับสำหรับเอกวาดอร์แล้วก็มีเกมสวนกลับที่น่ากลัวครับผมส่วนทางของเซเนกัลก็เล่นดีกันครับแต่ว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งครับ ขาดตัวจบสกอร์อย่างมาเน่ไปครับขาดมาเน่ไปนี่เสียหายหลายอยู่ครับ ผมว่ามื้อนี้ให้เชียร์ไปทางเอกวาดอร์ครับพี่น้องหรือผู้ใดจะมักสูงมักต่ำนี่ ให้ไปทางต่ำนะครับพี่น้องคู่นี้นะ คู่ต่อไปนะครับพี่น้องเป็นทางของกลุ่ม บี นะครับผมเป็นทางของอิหร่านพบกับ ยู เอส เอ นะครับผมตอนนี้อิหร่านมีสามแต้มครับผมเป็นที่สองของกลุ่มนะครับผมส่วนสหรัฐมีอยู่สองแต้มนะครับผม ในกลุ่มนี้ก็คะแนนยังไล่กันอยู่ครับพี่น้องส่วนทางของ นัดก่อนครับอิหร่านเอาชนะทางของเวลได้ สองศูนย์ นะครับส่วนนัดแรกนี่แพ้ให้กับอังกฤษไป หกสอง นะครับนัดนั้นก็เละตุ่มเปนะครับสูบบ่ได้อีหลีครับนั่นนั่นส่วนทางของ ยู เอส เอ หรือสหรัฐนี่ครับยังหาชัยชนะบ่เจอครับในบอลโลกครั้งนี้ เป็นเสมอครับผมเสมอไปสอง สองเกมแล้วนัดก่อนก็เสมอกับอังกฤษ นัดแรกก็เสมอกับเวลส์นะครับผม สองทีมนี้เคยพบกันมาแล้วครั้งนึงครับเคยฟาดกันมาในบอลโลกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผมเป็นทางอิหร่านครับเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับผม ส่วนรายชื่อชุดหลักผู้เล่นนี่ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับของทางอิหร่านก็ยึดตัวเดิมแผนเดิมนะครับผมพวกตัวเก่งอยู่นะครับตัวที่เด็ดอย่างเทเล ทาเลมีก็อยู่นะครับ นัดก่อนก็เพิ่งยิงประตูไปนะครับอย่าง ซาดานอุอัสมูก็อยู่นะครับผมอันนี้ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าบ่มีไผเจ็บนะครับผม ส่วนทางของสหรัฐอเมริกาครับผมสหรัฐก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับผม ผู้เล่นได้ดีกันหลายนะครับบัวาจินแมทเทิร์นนะครับจากอาร์เซนอลนะครับผมอันนี้ก็อยู่วัดพวกแอนโทนีโรบินสันจากฟูลแลมครับแล้วก็ เซจินโยเดสจากเอซีมิลานกับมี่นะครับแม็กเคนนี่จากยูเวนตุสไทเลนอดามจากลีดยูไนเต็ดอันนี้ถือว่าผู้เล่นดี กันเหนือกว่าอิหร่านอยู่หน่อยนึงนะครับพวกคริสเตียนโพลิซิสอีหยังหมู่นี่ก็อยู่นะครับ แต่ว่าก็เล่นได้ยังบ่ปานใดเทียนะครับทางทางสหรัฐครับบอลยังบ่มีทรงนะครับผมส่วนทางราคาครับผมมื้อนี้สหรัฐเปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งสถิติหานัดหลังสุดของราคานี่ครับอิหร่านครับกินราคาไปได้ถึงสามเกมครับเสียราคาไปแค่สองเกมนะครับผมส่วนทางของสหรัฐครับกินราคาได้แค่สองเกมเสียไปสามนะครับพี่น้อง สูงต่ำครับมื้อนี้เปิดมาสองลูกควบสองลูกเคิงนะครับผม อิหร่านครับกินสกอร์สูงไปได้สองเกมครับกินสกอร์ต่ำไปสามเกมนะครับผมส่วนทางสหรัฐครับบ่เคยกินสกอร์สูงเลยครับราคานี้ส่วนมากสิจบไปทางต่ำแล้วก็ส่วนมากสิยิงประตูคู่ต่อสู้บ่ได้นะครับไอ้สหรัฐนี่เนาะ ทัศนะของผมครับสำหรับคู่อิหร่านทีมยอดเอเชียของเฮานะครับผมพบกับสหรัฐอเมริกานี่นะครับผมมองว่าครึ่งควบลูกนี่มันหลายโพดสำหรับสหรัฐครับบ่มีปัญญายิ่งนะครับพี่น้องผมให้เชียร์ไปทางอิหร่านครับเพื่อเผลออิหร่านเอาชนะได้ผลนะครับพี่น้อง คู่นี้ผมให้เชียร์ไปทางอิหร่านทุกราคาเลยครับหรือผู้ใดมากสูงมากต่ำก็เล่นต่ำเข้าไว้ครับ คู่นี้อิหร่านน่าสิเบียดเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นี่แหละครับพี่น้องเอาละครับผมสำหรับคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางเวลกับอังกฤษนะครับผมคู่นี้เตะพร้อมกันครับอิหร่านกับสหรัฐนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเตะเวลาตีสองนะครับผม อังกฤษครับก็ยังบ่ทันการันตีการเข้ารอบปานใดครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับผมยังมีโอกาส มีโอกาสเข้ารอบนี่ถือว่าก็ยังห้าสิบ ห้าสิบอยู่ครับส่วนเวลก็ยังบ่ตกรอบนะครับมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับผม ส่วน นัดสองนัดก่อนครับของเวลครับผมไปเสมอกับสหรัฐมาหนึ่งต่อหนึ่งนัดล่าสุดไปแพ้ให้ทางเวลไปแพ้ให้ทางอิหร่านนะครับ สองศูนย์ นะครับพี่น้อง ส่วนทางของอังกฤษครับนัดแรกทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับผมชนะอิหร่านถึง หกสอง นะครับผมยิงในทุกโตว่าซั่นไปเปลี่ยนกันยิงจนมวนจนมวนไงกุ๊บแล้วครับ นัดก่อนผันเล่นได้โคตรง่วงครับคู่ก่อนนี่คู่อังกฤษเตะกับสหรัฐนี่โอ้เบิ่งไปง่วงไปครับบอลนี่ยังน่าเบื่อครับ ทางของอังกฤษครับเวลครับเป็นประเทศใกล้เคียงกันพบกันบ่อยครับคู่นี้ก็ถือว่าฟัดกันมั่นนะครับน้อง แบบว่าเป็นเซี่ยวกันหน้าอยู่ใกล้กันนะครับพบกันหาข้างหลังสุดครับเป็นทางของอังกฤษเอาชนะไปได้เบิดเลยนะครับผมแต่ชนะบ่ขาดปานใดนะครับพี่น้อง ส่วนหน้าของนักเตะครับกับบ่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงนะครับสุดหลักอาจจะเป็นพวกเบนเดวิดครับไวเฮเนซี่ครับจากไอ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมพวกรักษาประตูอยู่ครบเบิด พวกตัวหลักอยู่ครบครับบ่ว่าจะเป็นอารอนแรมซี่ครับเอ่อ นิโควิลเลียมครับผมแกเรตเบลแล้วก็เดนิสเจมส์กับมี่นะครับบ่มีซื้อลายซื้อเจ็บนะครับส่วนหน้าของประเทศอังกฤษครับ ตัวหลักอยู่ครบนะครับเพราะว่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับจอห์นสโตนกัปตันทีมอย่างทิปเปียครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลูกช่อครับผมเจจูดเบอร์ลิงแฮมก็อยู่ครับดีแคนไรท์มื้อนี้แนวลุกอยู่ครบเบิดครับผมซากาเนสันเมาสเตอร์ลิงแฮร์รี่เคนพร้อมที่จะถล่มประตูครับผม มื้อนี้ครับราคาครับผมต่อมาหนึ่งลูกครับอังกฤษเป็นฝั่งต่อหนึ่งลูกนะครับผมเอาเบิ่งราคาหนึ่งลูกนะครับผมทางของเวลครับกินราคาได้แค่เทเดียวนะครับพี่น้องเสียราคาไปถึงสามเกมแล้วก็ยกไปแค่เกมเดียวนะครับผม ส่วนอังกฤษครับกินราคาไปสองเสียไปสองแล้วก็ยกหนึ่งนะครับพี่น้องก็ ก็ถือว่า ยังบ่ดีปานใดนะครับสำหรับการกินลักษณะราคานะครับผม ส่วนทางของสูงต่ำครับสองลูกเคิงครับมือนี้เปิดมา ทางของเวลครับกินราคาสูงไปได้สองเกมครับกินราคาต่ำไปได้สามเกม ส่วนทางของอังกฤษครับกินราคาสูงไปสองเกมครับพี่น้องกินราคาต่ำไปสามเกมคือกัน ทัศนะของผมครับสำหรับคู่บอลมหาชนอย่างอังกฤษกับเวลนะครับ ผมมองว่าเวลนี่นัดก่อนเล่นในบ่ดีนะครับอังกฤษก็เล่นในบ่ดีนะครับนัดก่อนเล่นในง่วง แต่ว่า จากที่เคยพอกันมาเคยเล่นกันดูหูแล้วผู้ใดสิแล่นไปทางใดจับทางกันได้หลายเลยจังซี่นะครับผมว่าอังกฤษครับผมน่าสิเอาชนะไปได้น่าสิเก็บสามแต้มแล้วเข้ารอบไปได้ครับผมผมว่าให้เชียร์อังกฤษครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นงานง่ายบ่แม่นงานง่ายแล้วก็บ่แม่นงานยากครับอังกฤษแต่ผมว่าอังกฤษ สิผ่านเข้ารอบไปได้ครับจากการชนะเวล สูงต่ำครับมื้อนี้เปิดมาสองลูกเกิงผมให้ไปสูงครับพี่น้องคู่นี้มีประตูเยอะแน่นอนครับผมมันหมานครับคู่นี้เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปทั้งสี่คู่ที่ผมวิเคราะห์มาให้ฟังนะครับผม คู่แรกครับจะเป็นทางของเนเธอร์แลนด์นะครับกับกาตาร์นะครับคู่นี้ผมให้เหรียญเนเธอร์แลนด์ทุกราคานะครับพี่น้อง คู่ที่สองครับเป็นทางของเอกวาดอร์กับเซเนกัลนะครับผมผมให้เล่นไปทางเอกวาดอร์ครับคู่นี้หรือผู้ใดสิมักสูงมักต่ำการเล่นต่ำไหมครับพี่น้อง คู่ที่สามครับเป็นทางของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้ผมให้เล่นอิหร่านทุกราคานะครับพี่น้องหรือผู้ใดจะมักสูงมักต่ำการเล่นต่ำไหมครับพี่น้อง ส่วนคู่สุดท้ายครับบอลขวัญใจมหาชนนี่เป็นทางของเวลกับอังกฤษนะครับผมให้ต่ออังกฤษนะครับพี่น้องมือนี้ต่ออังกฤษทุกราคาไปเลยหรือผู้ใดจะเล่นสูงเล่นต่ำก็ผมแนะนำให้ไปทางสูงนะครับพี่น้อง ครับกิจกรรมของเราครับมื้อนี้ผมจะให้ทายผลของคู่เวลกับอังกฤษนะครับรับเงินรางวัลสองร้อยบาทนะครับสิบคนแรกนะครับที่ทายผลถูกนะครับ การทายผลกันง่ายๆครับพี่น้องพี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปในช่อง YouTube เฮาเลยนะครับคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวถ้าได้ผลสกอร์ถูกเดี๋ยวทางเฮาจะติดต่อกลับไปนะครับผมหรือผู้ใดสนใจสิเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับก็แอดก็ยิงไลน์แอดมาได้เลยครับผมก็แอดไลน์มาได้เลยว่าในกลุ่ม วี ไอ พี ครับจะมีที่เด็ดมากมายครับผมแล้วก็ มีแบบแลกเปลี่ยนทัศนะกันในแบบหลายคนนะครับผมว่าบอลสดเป็นไงผ้าเล่นสูงเล่นต่ำเอียงสิประมาณนี้นะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับผมสุดท้ายแล้วผมขอขอบคุณสวัสดีครับ